รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนเราเมื่อขาดที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแล้วจะเกิดความว้าวุ่นพอมีความทุกข์จะหันหน้าเข้าคว้าเอาสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของตนเพื่อให้ลืมเรื่องเฉพาะหน้าชั่วคราวเช่นยาเสพติด เพราะยาเสพติดทำให้คนมึนเมาขาดสติสัมปชัญญะ มักประพฤติแต่ความชั่วเปรียบเสมือนปลาติดเบ็ดยากนักที่จะหลุดพ้นออกไปได้พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2515
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการปิดทองหลังพระนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคนดีคนเก่งคนกล้า ผู้เพียรสร้างสรรค์สิ่งดีงามในสังคม โดยไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนใดๆ หลายท่านอาจไม่เป็นที่รู้จักหรือคุ้นเคยหน้าตากันนะครับ แต่นั่นคือจิตวิญญาณของคนดีที่มุ่งสร้างสิ่งดีๆในสังคม หรือที่เราเรียกว่าผู้ปิดทองหลังพระครับ เมื่อพูดถึงเสน่ห์ของภาคใต้ที่ทำให้ผู้คนตกหลุมรักมาแล้วทั่วโลกนะครับ หลายๆ คนอาจจะนึกถึงท้องทะเลและหาดทรายสวยๆ ใช่ไหมครับ แต่อีกหนึ่งสมบัติอันล้ำค่าที่มีเอกลักษณ์และน่าหลงใหลไม่แพ้กันเลยทีเดียว นั่นก็คือศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นอย่างหนังตะลุงครับ ผู้ปิดทองหลังพระของเราในวันนี้นะครับเป็นเยาวชนอยู่ในวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น เขาใช้หนังตะลุงเป็นสื่อกลางในการดึงให้เยาวชนนั้นห่างไกลจากยาเสพติด เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อม ๆ กันในช่วงนี้เลยครับ
จักรพรรดิเข็มแดงหรือเพียวเด็กหนุ่มวัยรุ่นผู้หลงไหลในศิลปะวัฒนธรรมใต้อย่างหนังตะลุงและการรำมโนรามาตั้งแต่เด็กเพราะความชื่นชอบทำให้เขามุ่งมั่นฝึกฝนและร่ำเรียนการแสดงจนกลายเป็นนายหนังตั้งแต่อายุยังน้อย นอกจากพรสวรรค์ส่วนตัวที่ทำให้เขาสามารถสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมแล้ว เขายังก้าวมาเป็นผู้ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นไปยังกลุ่มเยาวชน เพื่อดึงเพื่อนให้ห่างไกลจากยาเสพติดมานานกว่า 10 ปีแล้ว เพราะรักและศรัทธาในสิ่งที่ทำ ทำให้เพียวนายหนังอายุน้อยมีความสุขทุกครั้งที่ได้เป็นผู้ให้ และภาคภูมิใจเสมอ ที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งในการต่อลมหายใจของศิลปวัฒนธรรมที่เขาหวงแหนให้อยู่คู่กับคนใต้ต่อไปอีกนานเท่านาน
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
กลับมาชมกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการปิดทองหลังพระนะครับ หลังจากเมื่อสักครู่นะครับ ผมได้นำคุณผู้ชมมาชมหนังตะลุงฝีมือเยาวชนนะครับ ไปกันถึงอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเลยนะครับ ช่วงนี้ครับผมขอนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับนายหนังตะลุงอายุน้อย ผู้ใช้ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ เป็นจุดเชื่อมโยงให้กับคนรุ่นใหม่ได้ห่างไกลจากยาเสพติดครับ ขอนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้ปิดทองหลังพระของเราคนนี้นะครับ น้องเพียวจักรพัฒน์เข็มแดงนะครับ สวัสดีครับน้องเพียวครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะ
ครับผม
เรียกน้องเพียว แต่นี่เป็นถึงนายหนังตะลุงเลย
ครับ
อ๋อ นายหนังตะลุงนี่ปกติแล้วนี่วัยนี้เนี่ยมีกันเยอะน้อยขนาดไหนครับ
ก็มีพอประมาณครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
18 ปีครับ
18 ปี
ครับ
คำว่านายหนังตะลุงเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่กันไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อเหมือนเราเขาต้องเก็บประสบการณ์อะไรมากมายใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าเรานี่ประสบการณ์แน่นปึกมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยใช่ไหม
ยังเบาๆอยู่ เขาเรียกว่าผู้ฝึกหัดฮะ
เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันเริ่มได้ยังไงเริ่มต้น มาชอบศิลปะวัฒนธรรมการเชิดหนังตะลุงนะครับ
ถ้าถามว่าเริ่มตอนไหนเนี่ย
ครับผม
บอกเลยว่าไม่รู้
ไม่รู้
ตั้งแต่จำความได้นี่คือหนังตะลุงเข้ามาอยู่วนเวียนกับชีวิตอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในช่วงแรกไม่ได้ชอบที่จะเป็นคนเล่น
ครับ
แต่ผมชอบที่จะเป็นคนดู
จำได้ว่าดูตั้งแต่เล็กๆมาเลย
จำได้คือตั้งแต่จำได้คือหนังตะลุงมันเข้ามาอยู่ในชีวิตผมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มันไม่ได้อยากจะเป็นผู้เล่นด้วยทีแรกอยากจะเป็นแค่คนดู
ครับ อ่า
แต่ตอนหลังนี่เขาบอกว่าเราเล่นได้มีอาจารย์เทพศิลป์บอกว่าเราก็เล่นได้
ครับ นะ อาจารย์บอก
อาจารย์ของผมบอกว่าผมก็ต้องเล่นได้
ครับ ครับ
ผมก็บอกผมก็ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าแล้ววันนั้นอาจารย์ก็ย่างผมเลยกลางมอ.สุราษฎร์
ครับ
ให้ผมขึ้นเล่นเป็นครั้งแรกโดยที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดมาแล้วผมก็เล่นได้จริง
เล่นได้เลย
เล่นได้เลยคือไปจำเข้ามาเล่นก่อนในตอนแรก
อ๋อด้วยการที่เราเหมือนกับดูมาเรื่อยๆ
ดูมาเยอะครับ
ดูมาเยอะ แล้วพอได้ขึ้นไปจริงๆก็เล่นได้เลย
เล่นได้
โอ้โห
คือไม่รู้จักโดเรมอนรู้จักแต่เท่งกับทองอย่างเดียวตอนเด็กๆไม่รู้จักอื่นเลยไม่ได้ดูการ์ตูนเหมือนคนอื่นดูแต่หนังตะลุงอย่างเดียว
<laughs> เออแล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกชอบในเสน่ห์ของหนังตะลุงอะครับ
ครับ มันบ่งบอกความเป็นผม
ครับ
มากๆเลยหนังตะลุงเนี่ยบ่งบอกความเป็นคนใต้จริงๆเนี่ย
ครับ เออ
เท่งคนที่ใส่อย่างนี้นะยอดทองคนที่ใส่อย่างนี้คือมันเป็นคนจริงๆหนังตะลุงนี่คือเราต้องไปสวมบทบาทของคนจริงๆคนคนนั้น
ครับ ครับ ครับ
เหมือนตาทองตาแก้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีชีวิตจริงในอดีต
ครับ
เราเท่ากับไปปลุกเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเวลาเล่นเราไปปลุกเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ คือไม่ใช่เป็นแค่ตัวละครเป็นคนจริงๆอืม
เคยเป็นคนจริงๆแล้วเราต้องเล่นตาม character เดิมของเขา
อืมอือฮึ
หนังตะลุงจะต้องถูกวางแบบไว้ทั้งหมด
ครับ ตั้งแต่นั้นมาเลย
ครับ
ตอนตั้งแต่ที่ขึ้นเล่นที่มอที่สุราษฎร์ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนั้นอายุ9 ขวบครับ
9 ขวบ
ครับผม
ก็คือเราจะศึกษาจากเทปจากซีดีตรงนี้เอา
ครับ
ครับ
ดูจากเทปแล้วก็ดูจาก ความเป็นจริงดูจากที่เขาเล่นจริงๆอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม อาจารย์ที่ว่าที่ฝึกให้ดูชื่ออาจารย์อะไรครับ
อาจารย์เทพศิลป์หรือหนังเทพศิลป์ผ่องแก้วตะลุง3ภาษามหาบัณฑิต อาจารย์เทพศิลป์นี่จะเล่นหนังตะลุง3ภาษา
โอ้โห ครับ
มีภาษาอังกฤษภาษาจีน
หึ
แล้วก็ภาษามาลายู
โอ้โหเป็นอาจารย์ที่ฝึกให้กับเราแต่ฝึกให้ดู
ครับผม ฝึกให้ดู
ไม่จับ
ไม่ให้จับบ้าง
อ่า
ให้ฝึกออกฤาษีพระอิศวรปลายหน้าบทบ้าง
ครับซึ่งปกติที่เราได้รับรู้มาการเรียนรู้การเล่นหนังตะลุงเราก็ต้องมาจับ
ครับผม
แต่นี้เขาให้เราได้ซึมซับ
ให้ ครับผม
จากการที่ได้ดู
ครับผม
ก็เหมือนกับตอนเด็กๆที่เราได้ซึมซับมา
ครับผม
จนมาถึง9 ขวบแล้วเราก็เล่นได้เลย
ครับ คือไปที่ไหนอาจารย์ก็จะต้องเล่าให้ฟังตลอดคือขับรถอยู่ก็ต้องให้เล่าให้ฟังตลอด
ครับ ครับ อ่าฮะ
คือถึงขั้นเอารูปหนังไปไว้ในรถ
ครับ
คือฝึกกันระหว่างทางเวลาอาจารย์กำลังไปแสดงเนี่ยผมก็
อ๋อ
เชิดไปอาจารย์ก็ตีมือบ้างว่าไม่ใช่อย่างนี้
ครับ ครับ อ่าฮะ คือฝึกมาเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้ว
ฝึกมาเลย
ก็สามารถไปเป็นอาชีพได้เลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ครับผม
คือจะเรียกว่ายังไงจะรับการแสดงหรือว่ารับงาน
เขาเรียกว่ารับขันหมากหนังตะลุง
ครับ ก็รับขันหมากหนังตะลุง
รับขันหมากหนังตะลุง
ครับ
หนังตะลุงเนี่ยในอดีต
ครับ
ไม่ได้รับกันแบบโทรศัพท์คือมันคงจะไม่มีมั้งครับในอดีตเขาจะต้องดับหมากพลูธูปเทียน
ครับ ครับ ครับ
มารับนายหนังตะลุงถึงที่บ้าน
อืม
เอาหมากพลูธูปเทียนใส่พานมาแล้วให้หนังนายหนังตะลุงที่บ้าน
อืมครับ
แล้วบอกว่าให้ไปเล่นที่นี่และจะต้องนัดเขา
อือฮึ ครับ
แต่มาในช่วงหลังเนี่ยเขาจะโทรกันไปแล้วหมากพลูธูปเทียนหรือพานเนี่ย
อืม ครับ
จะไปเอากันที่งานจะไปรับกันที่งาน
อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติมากเลยนะเนี่ย
ครับผม
ต้องมีการเชิญขันหมาก
ต้องมีการเชิญขันหมาก คือเขาเรียกว่าเป็นการให้เกียรติครูให้เกียรติครูหนังตะลุง
อือฮะ อ๋อครับ
ครับผมเหมือนยิ่งงานแก้บนนี้จะต้องจัดเป็นสองพาน
อืมครับ ครับ
พานหนึ่งคือพานแก้บนอีกพานหนึ่งคือพานไหว้ครู
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ตั้งแต่นั้นมาเอาเป็นว่าเริ่มต้นจริงๆก็ประมาณช่วงมัธยมต้น
ครับผม
จนถึงบัดนี้เนี่ยผ่านมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ผ่านมาตอนนี้อยู่มัธยม6ตอนนี้อยู่ม.6
อ๋อ
ก็ผ่านมาเล่นเอาจริงเอาจังกันแล้วกันก็6
ครับ ครับ
ปี
ก็ตีว่าประมาณ6ปี
ปีนี้เข้าปีที่6
ซึ่งก็เป็นอาชีพเลยสามารถสร้างรายได้ได้ให้กับเราได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม สร้างรายได้ได้เลยครับ
แต่ทีนี้เนี่ยส่วนสำคัญนะครับคุณผู้ชมคือ เรานึกยังไงครับกับการที่นำหนังตะลุงเนี่ย มาเผยแพร่หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นสื่อกลางในการชักนำให้วัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยเขาได้มาห่างไกลยาเสพติด คือเรานึกยังไงครับเราไปเจอจุดเปลี่ยนอะไรหรือว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เรารู้สึกว่าฉันต้องทำแบบนี้เพื่อวัยรุ่นคนอื่นๆเขาจะได้ห่างไกลยาเสพติด
คือดูแล้วว่า
ครับ
กำลังเดินในทางที่ผิด
ครับ
กำลังบอกเพื่อนมาทำนี่เนี่ยตังก็ได้ความสุขก็ได้สนุกก็สนุก
ครับ ครับ ครับ
แต่บางคนก็ไม่เข้าใจนะฮะเราต้องเข้าไปในกลุ่มที่เขาเข้าใจ
ครับ ครับ
คือยาเสพติดเนี่ย
ครับ
เขาสอนจะตายแล้วไม่ดีบางคนก็ไม่ได้จำเลย
ครับ อืม
เราพยายามใช้สื่อของหนังตะลุงเนี่ยวิจารณ์ของเรื่องยาเสพติด
อืมครับ อืม
วิจารณ์ของโทษของยาเสพติด
อืม อืม
พยายามบอกทุกๆเรื่องที่มันไม่ดีของยาเสพติด
อืม
พยายามชักจูงคนบางคนเนี่ยไปติดยาเสพติดเพราะว่า
ครับ
เหมือนเด็กในวงนี้ก็มี
ครับ
ไปติดยาเสพติดเพราะว่าทางบ้านไม่โอเค
ไม่โอเคกับอะไรครับ
ไม่โอเคคือ
ครับ
ไม่ค่อยได้เลี้ยงดูพ่อแม่ทำงานหนักห่างไกลกับลูกเนี่ย
อ๋อ อ๋อหมายความว่าที่บ้านเหมือนกับมีปัญหา
เขาเกือบ ครับที่ทางบ้านมีปัญหาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไปจูงเข้ามา
ครับ
ตีหมู่บ้างตีทับบ้างเป่าปีบ้างเป็นลูกคู่หนังตะลุงก่อนในช่วงแรกถ้าทำเล่นหนังตะลุงได้ก็เล่นหนังตะลุงเลย
อืม อืมอืม อืม อืม
คือเราไม่กีดกันใคร
อืมอืม
ใครจะเข้ามาเข้ามาเลยยินดีต้อนรับอ้าสองแขนเลย
อืม เหมือนกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการดึงเขาขึ้นมาจากหลุมเหวหลุมดำอะไรสักอย่างเลย
ครับผม ครับผม
อ๋อ ทำไมถึงเลือกเป็นคนกลุ่มนี้ครับเพราะอะไรอะ
มันเท่ากับถ้าเราไปสร้างอนาคตให้เขาไม่ได้เราก็อย่าไปดับอนาคตเขาถ้าคิดว่าจะเอาเขาออกมาได้แล้วต้องเอาออกมาให้ได้
ครับ อืม
คืออยากจะช่วยหลายๆอย่างอยากจะช่วยหลายๆคนเด็กที่บ้านเด็กแถวๆบ้านก็หลายๆคนเข้ามาเป็นหนังตะลุงหัดมโนรากันเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้
อืม อืม ครับ ครับ อ๋อ อื มอืมก็คือเราเห็นจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่
ครับผม
คิดว่าถ้าเกิดเขาเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันคงไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ดึงมาทำในสิ่งที่เรารักและเรารู้จริง
ครับผม ครับ
อืมแล้วตอนนี้เป็นไงครับมีกันอยู่กี่คนครับ
โอ้ตอนนี้ มีทุกอำเภอแล้วกันในสุราษฎร์ยาวไปจนถึงพัทลุงนครสงขลานี่ก็จะมีเป็นกลุ่ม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 ไปอีกของหนังตะลุง
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอครับ
มีเป็นกลุ่มกลุ่มทางนี้ก็จะมีพี่เพียวพี่เบนซ์พี่อาร์พี่เพชรเป็นพี่ใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ลงไปทางล่างก็จะมีพี่ป้อมีพี่
ครับ ครับ
ป่อมีพี่นัทอะไรอีกลงไปข้างล่างก็มีพี่โจ้พี่มิวอะไร
เป็นกลุ่มเครือข่าย
เป็นกลุ่มเครือข่ายกันไปเรื่อยๆเพื่อจะสร้างน้องขึ้นมาใหม่
อ๋อ โอ้โหแล้วส่วนใหญ่ก็จะดึงเยาวชนที่เหมือนกับอาจจะกำลังเริ่มต้นที่จะหลงทางบ้าง
ครับผม
หรือใครที่สนใจเราก็ยินดี
ครับ
ผลเป็นไงครับตอนนี้เด็ก
ผลเป็นยังไง
เด็กๆสนใจเยอะไหมครับ
เด็กสนใจเยอะตอนนี้คนสนใจเยอะ
ครับ ครับ
คนสนใจเยอะมากแล้ว เรื่องบางคนก็มาพามันไม่ได้จริงแต่บางคนที่พามาได้ก็หลุดไปเลย
ครับ ครับ ครับ
มองใหม่เลยแล้วใครที่เล่นหนังตะลุงเป็นในภาคใต้นี่จะเป็นที่ยอมรับ
อืม อืม ครับ อืมครับ
ของแวดวงสังคมทั้งหมด
ครับครับ
มันดูแล้วยิ่งใหญ่หนังตะลุงดูแล้วยิ่งใหญ่
อืม มันคือศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านผมเองก็คนใต้คนหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งบอกได้เลยนะว่ามันเป็นอะไรที่คือถ้าไปหาดูที่อื่นนี่ดูแทบไม่ได้
ครับ ครับผม
แต่ถ้ามาที่นี่เนี่ยได้ดูหนังตะลุงเนี่ยมันเหมือนมาถึงบ้านแล้วล่ะ
ครับแน่นอนได้ดูแน่นอน
เออ และไม่ใช่มีเพียงแค่หนังตะลุง
ครับ
สำหรับตัวน้องเพียวเองเราก็สอนมโนราด้วย
ครับ ครับบอกมาว่า
การแสดงมโนราด้วย
พอจะดูเป็น
ครับ
แต่ถ้าจะให้รำไม่สวยๆก็คงจะรำไม่สวยเท่าคนอื่นแต่ถ้าให้ดูเป็นว่าแบบไหนสวยแบบไหนไม่สวย
อืม ครับ อืม
คือมันต้องแข็งแรงการรำมโนรานี่ไม่ใช่อ่อนช้อยอย่างเดียวต้องแข็งแรงไปในความอ่อนช้อย
ตอน ครับ ครับ
มันต้องไปพร้อมๆกัน
มันเหมือนเป็นศาสตร์และศิลป์ศาสตร์ของการแสดงแล้วก็ศาสตร์ของการออกกำลังไปในตัวด้วยนะ
ครับ ครับผม
เออมาถึงวันนี้เนี่ย คิดว่าพอจะนับจำนวนได้ไหมว่าทั้งคนที่มาเรียนหนังตะลุงกับเรามาเรียนมโนรา หรือมีศิลปะอย่างอื่นอีกด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมีเป็น
ครับ
รำวงย้อนยุค
อ๋อครับ
เวียนคล็อกสกุลใต้เรียกว่าเวียนคล็อก
เขาเรียกเวียนครก
เวียนคล็อก
อ๋อครับ
ถ้าเวียนคล็อกนี่ก็มีประมาณเป็นวงพอดีก็ประมาณ 20กว่าคน
ครับ โอ้โห
หนังตะลุงก็ประมาณถ้าเป็นตัวในหนังจริงๆถ้ามันเป็นในหนังแบบออกงานจริงๆก็ประมาณสัก20คนแล้วที่กำลังฝึกหัดอยู่ก็สักประมาณอีก
ครับ ครับ โอ้โห
15-16 คนที่จะมาเป็นนายหนัง9 เป็นนายหนังแล้วที่เป็น
ครับ มโนราครับ
ครับแล้วมโนราก็ประมาณ60กว่าคนเพราะมโนราจะต้องใช้นักรำเยอะต่อหนึ่งคืนใช้เยอะ
โอ้โห โอ้โห นี่หมายความว่าเครือข่ายที่เราช่วยกันดูแลช่วยกันสร้างขึ้นมาตรงนี้เนี่ย
ครับผมไม่ใช่แค่ผมคนเดียวคือทุกคนต้องช่วยดูกันทั้งหมด
ครับ ฮะ
ช่วยกันดูตัวเองช่วยกันดูเพื่อนแล้วก็พี่ก็ช่วยกันดูน้อง
ครับ ไม่ใช่ในพื้นที่เดียวด้วย
มันไม่ใช่ในพื้นที่เดียว
ในหลายๆพื้นที่อย่างที่ได้กล่าวไว้ในเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
โอ้โห จากเด็กทุกส่วนเลย
เด็กทุกส่วน
เด็กที่ อยู่ในหลุมก็แล้ว
มีในหลุม
อยู่ปากหลุมก็มีแล้ว
ครับผม
หรือเด็กที่สนใจเราก็ยินดีสอนให้หมด
เด็กที่สนใจ
ครับ
คือต้องพาใจมาด้วยคือจะได้หนังตะลุงกับมโนราได้ต้องพาใจมาด้วยไอ้อื่นไม่พามาไม่ว่าแต่ใจพามาด้วย
ครับ อ๋อ ครับ อ่า ส่วนสำคัญมันคงเกิดขึ้นในเวลาที่เขาไป แสดงโชว์นะครับไปเล่นหนังตะลุงให้ดูถ้าเกิดเขาได้มาดูหนังแล้วเนี่ยก็แน่นอนเขาก็คงมีใจแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องชักจูง
ครับ
ทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอด
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าโอ้โหเจอคนเยอะแยะมากมายขนาดนี้
เจอทุกแบบฮะ
ปัญหาต้องเยอะแน่
<laughs> ปัญหา
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงรวมถึงในวันนี้นะครับน้องเพียวอายุ18ปีเองความตั้งใจและมุ่งมั่นต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับ
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการปิดทองหลังพระนะครับและตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องเพียวจักรพัฒน์เข็มแดงนะครับผู้ใช้ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างหนังตะลุงนะครับดึงดูดให้เด็กวัยรุ่นยุคใหม่ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับอย่างที่เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับมาคุณผู้ชม ปิดทองหลังพระเข้ามาทาย <laughs> โอ้โห
<laughs>
คือมันเหมือนกับแบบว่าเป็นการทำอะไรอย่างหนึ่งที่ได้ประโยชน์หลายๆส่วน
ทำบท ครับผม
หมายความว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้
ทำบทมโนรา
ทำบทมโนรา
ครับผมเ
อ๋อ ครับ
ป็นเขาเรียกว่าเป็น จุดขายของมโนราเลยการทำบทนี่คือมันจะได้แรงอกคุณได้ว่า
ครับ อ๋อได้แรงอกนี่แปลว่าแบบเหมือนสะใจแบบ
โรยมันกำลังมันวันนี้มันกำลัง
อ๋อ เหมือนกับว่าสดๆเลย
ครับผม
คุยกันสดๆเหมือนเราคุยกันอย่างนี้แต่เราเปลี่ยนจากการคุยมาเป็นกลอนเป็นบทร้องแทน
เหมือนกับเรากำลังคุยอยู่นี่ทำมาคุยไอ้นี่ก็คุยไอ้นี่ก็มาไอ้นี่ก็นาง
ครับ เออ เออ เออ
ทำเป็นท่าทางต่างๆที่กำลังทำกันอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เข้ามาทาย <laughs> เพลินมากเลยดูแล้วเพลินมากดูเป็นธรรมชาติเลยคือ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้อายุแค่18เอง
ครับ
เออทั้งหมดที่สั่งสมมามันคือประสบการณ์
ครับ
มันคือวิชาความรู้มันคือครูที่ได้มอบให้กับเราใช่ไหมครับจนกลายมาเป็นน้องเพียวในวันนี้
ครับผม ครับผม
แต่ว่าผมเชื่อว่าส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ว่า มันคงยากเหมือนกันนะกับการที่เราจะดึงเยาวชนที่บางทีเนี่ยเขาอยู่ปากเหวบ้างอยู่ในเหวบ้างเออให้กลับมาสนใจในเรื่องแบบนี้มันยากขนาดไหนครับ
ครับ
ครับ
ยากมากครับยากข้อแรกคือยากที่จะคุยกับเขาให้เข้าใจ
อืมครับ
คือเขาไม่เข้าใจเราแน่
อือฮึ
หนึ่งเราต้องชวนเขาคุยเรื่องอื่นที่ยังไม่ใช่เรื่องของเราก่อน
อืมครับ
แล้วเมื่อเขามาเป็นส่วนหนึ่งของเราคือเราต้องล่อ
ครับ
มันเป็นวิธีการหลอกล่อเหยื่ออย่างหนึ่ง
อา <laughs> เหยื่อเหยื่อนี่เหมือนกับ
คือเราเป็นนายหนังตะลุงเนี่ยเราต้องคุยให้ได้ทุกเรื่อง
<chuckles> ครับ ครับ
เหมือนถ้าเขากินน้ำกระท่อม
ครับ
เราก็ต้องพูดให้ถูกว่าน้ำกระท่อมนี่เราก็กินเป็น แล้วเราพูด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 ไปจนกว่าเขาจะหลงมุมมาหาเรา
อา อ๋อครับ
แล้วเราก็ซัดเรื่องของเราเล่าให้เขาฟังเต็มๆ
อ๋อเหมือนกับแบบว่าโปรยทางก่อนทำให้เขารู้สึกว่าแหมน่าสนใจ
โปรยทางก่อน ครับเพราะว่าหนังตะลุงนี่จะพูดทุกเรื่อง
ครับ ครับ
นายหนังตะลุงจะต้องพูดให้ได้ทุกเรื่องการเมืองพูดได้ยาเสพติดพูดได้
อือฮึ อืม อืม
ยิ่งคนใต้เนี่ยที่ยิ่งชอบฟังในคนใต้จะชอบฟังเรื่องบนเตียง
ครับ ครับ อ๋อ
มันเป็นเรื่องทะลึ่ง
<laughs> เป็นเรื่องการดำเนินชีวิต
ครับผม
ใช่ไหมอ๋อ
ทุกอย่างของคนใต้นายหนังตะลุงต้องพามาพูดถ้าการเราหลอกล่อเขาก่อน
เออ ครับ
หนึ่งถ้าบางคนไม่มีเงินหลอกล่อด้วยเงิน
อือฮึ อืม
คือให้มาทำงานกับเรา
อ๋อให้
ตีถ้ามีตีหมงไม่เป็นให้มาแบกของก่อน
สร้างอาชีพ
สร้างอาชีพก่อน
อื้อฮือก็ทำให้เขาได้รู้สึกว่ามันสร้างคุณค่าให้กับตัวเขาเองด้วย
ครับผม
อ๋อมันเลยเป็นจุดเชื่อมโยงที่จะทำให้
ครับ แต่ว่าจะไม่ให้เขามองเรื่องเงินเป็นเรื่องของความสำคัญจะให้มองว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันดีที่สุดอย่าไปนึกถึงผลที่อยากจะได้
ครับ อา อะฮะ ครับ อืม อืม
ให้คิดว่าทำให้ดีที่สุดทุกครั้งที่เล่นนะทำให้ดีที่สุดไม่ต้องนึกว่าได้เงินเท่าไหร่วันนี้ไม่ต้องนึกว่าคนดูกี่คน
ครับ ครับ อืม ครับอือฮึ
เพราะว่าถ้าเราไปนึกถึงว่าคนดูกี่คนมันจะเป็นปัญหากับสภาพหัวใจทันที
อืมอืม
คือเวลาไปเล่นมโนราเนี่ยไปเล่นหนังตะลุงเนี่ยพอว่านะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเล่นมโนรานี่เราต้องมองคนด้านหน้าแพนสายตาไปมองคนหมดเลย
อาครับ
แล้วนี่เราต้องรู้
ครับ
ว่าคนนั่งอยู่กี่คนแต่ถ้าเล่นหนังตะลุงเนี่ยมันมีผ้าจอขาวบัง
อา อา
เล่นสบายๆถ้าได้ยินเสียงคนหัวเราะ
ครับ ครับ
สัก3 คน เราค่อยจินตนาการว่ามันมีอยู่หมื่นคนแต่ถ้ามโนรานี่เราจินตนาการไม่ได้
อา <laughs> ครับ
คนมีเท่านี้
อามันเห็นอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้แล้วใช่ไหม
เห็นเท่านี้ บางทีเนี่ยผมไปเล่นงานนั้นนะฝนตกหนักมาก
ครับ
มีคนแก่นี่เอาล่มมากางดูเลย
โอ้โฮ
ไม่ยอมกลับบ้าน
ครับ
แล้วมีอยู่งานหนึ่ง
ครับ
ผมไปเล่นที่กว้างขวาง
ครับ
พื้นที่นี่เต็มไปหมด
ครับ
มีคนอยู่4 คนนั่งอยู่มุมโบสถ์
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะมาเก็บของร้านค้าหรือว่าไงแต่เราต้องเล่นเพราะเขาจ้างมาแล้วบอกว่าต้องทำอาจารย์ต้องบอกว่าทำให้ดีที่สุดไม่ต้องไปนึกถึงว่าผลที่มันอยากจะได้ผลที่มันจะได้ไม่ต้องไปคิด
ครับ <chuckles> ครับ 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 อื ม อืมอือฮึอือฮึคือขั้นตอนจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าเรารู้ว่าเราทำมันไปด้วยความตั้งใจที่ดี
ครับผม
อา
มีคนหนึ่งคนต้องเล่นในเหมือนกับมีคนหมื่นคน
ครับผม อืมทำด้วยหัวใจ
ครับผม
เราได้แรงบันดาลใจหรือว่ามีตัวอย่างมาจากไหนไหมครับกับการที่เรามุ่งมั่นที่จะทำสิ่งดีๆไม่ว่าจะทั้งในอาชีพของเราเองเรียกว่าเป็นอาชีพเลยนะรวมถึงการชักนำให้คนอื่นได้สามารถสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้เนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
เหมือนถ้าเป็นไอดอลของผมนี่ก็น่าจะเป็นเอกชัยศรีวิชัย
อ๋อพี่เอก
พระเอกคือทำได้ทุกเรื่อง
ครับ
ทั้งร้องเพลงได้รำมโนราได้หนังตะลุงได้
อืมครับ
พูดจาอะไรมันเป็นคนใต้จริงและไอดอลผมอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์เทพศิลป์
อืม ครับ
และอาจารย์เทพศิลป์บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่วันนี้เราต้องภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำเพราะว่าเราทำเพื่อแผ่นดินเราทำเพื่อชาติเราทำตามรอยพระราชดำรัสขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ อืม อืม อื
ท่านบอกว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ
ม
คืออย่างหนึ่งผมทำอะไรไม่รู้ว่าตอนนี้
โอ้โฮ ครับ
ถึงผมจะผิดแต่ก็ผมผิดในการสร้างชาติ ถ้าผมจะถูกผมก็ทำถูกแล้วว่าผมกำลังสร้างชาติตัวเองอยู่ผมกำลังเอาชาติตัวเองกลับมาอยู่
อืม อืมอืม อืม
ผมกำลังกู้ชาติอยู่อาจารย์บอกผมกำลังกู้ชาติอยู่ผมกำลังเอาอะไรที่มันเป็นชาติไทยมาให้คนดูเหมือน
อืม อืม
แขกที่เราไปเล่นเนี่ยให้เขาดูเนี่ยไม่ได้มีแต่ไทยอย่างเดียว
อืม ครับ
อย่างอาจารย์เทพศิลป์เนี่ย
ครับ
เล่นในฝรั่งดู
สามภาษาที่ว่า
สามภาษาครับ
ครับ
กรุ๊ปฝรั่งมาเล่นในฝรั่งดูแล้วเข้าใจจีนมาต้องเล่นในจีนดูแล้วจีนเข้าใจ
ครับ ครับ โอ้โฮ
ตัวหนังตะลุงจากเป็นคนใต้ต้องพูดจีนได้หมด
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ฮาขำ
อะฮะ
<laughs> ผมก็ขำผมก็ฟังไม่ออกเลยบางที
แต่นี่คือตัวเรา
ครับผม
และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมเป็นการสร้างชาติอยู่
ครับผม ครับ
ผมชอบตรงนี้มากเลยอะนี่ถือว่าเป็นเหมือนจุดมุ่งหมายใหญ่ของการที่เราดำเนินชีวิตของเราอยู่ทุกวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ คือตอนนี้เราทำให้คนใต้ดูอยู่
ครับ
แต่อีกวันหนึ่งผมคิดว่าถ้าผมโตกว่านี้ทำอะไรได้มากกว่านี้ผมต้องทำให้คนไทยดู
ครับ อือฮึ
ทีนี้ทำให้คนไทยดูผมจะทำให้คนทั่วโลกดูว่า
ครับ
มันไม่ได้ มันสนุกนะ
อืม
ดีกว่าไปหลงอย่างอื่นดีกว่าไหม
ใช่ๆเหมือนเยาวชนในทุกๆวันนี้เนี่ยโอ้โฮ อย่างที่เราก็เข้าใจกันดีเห็นกันดีเขาอาจจะเห็นวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งที่มาจากนอกบ้าน
ครับ ครับ
อาจจะสนุกอาจจะดีกว่า
ครับ
ใช่ไหมครับเรารู้สึกยังไงครับกับเด็กๆในยุคนี้ครับ
คือ
ครับ
ไม่ได้ว่าศิลปะที่อื่นจะดีกว่าจะไม่ดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
แต่จงเปิดใจรับอีกสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในบ้าน
อืม
หันมาดูหน่อย
ครับ
คือ คิดไปเอง
อืม
มีหลายครั้งผมเล่นหนังตะลุง
ครับ
โอ้ยพี่มันสนุกอะหนูไม่เคยดู แล้วหนูก็ไม่เคยคิดที่อยากจะดูเลย
อืม อา
แต่พอดูแล้วมันสนุกคืออยากให้เปิดใจรับสิ่งนี้
อืม
นู้นมันก็ดีอยู่แล้วไม่อยากไปว่าเขาไม่ดีคือเขาก็ดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่ดีจริงคือเขาเข้ามาไม่ถึงนี่ได้
อืมครับ
แต่ว่าอยากให้เปิดใจรับ
ครับ
คือไม่ต้องเป็นคนเล่น
ครับ
ไม่ต้องเป็นคนมาช่วย
อืม
แต่ขอให้เป็นคนดู
อืม
บอกเลยว่ากำลังใจคือสิ่งสำคัญสำหรับทำสิ่งนี้
อืมอือฮึ
ไม่มีอะไรสำคัญกว่ากำลังใจเลยนะตอนนี้
อืมอือฮึโอ้โฮมันคือความมุ่งมั่นที่ดีมาก
มุ่งมั่นมาก
ถึงแม้ว่าคนดูจะมีแค่4คนเราก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะเชื่อว่า4คนนี้ก็อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญ
ครับ ครับผม
ที่ทำให้สิ่งที่เราพยายามตั้งใจทำอยู่เนี่ยเขาได้เห็นคุณค่าแล้วก็สานต่อต่อไปได้
ครับ ครับผม
คิดว่าประสบความสำเร็จมากแค่ไหนครับกับตั้งแต่9ขวบ ตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตเลยดีกว่าจนถึงวันนี้แล้วได้คิดโครงการได้คิดวิธีการพัฒนาทั้งตัวเราเอง
คือของผมเนี่ยผมจะ
รวมถึงคนอื่นด้วย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆหนังตะลุงของผมเนี่ย
ครับ ครับ
เปลี่ยนจากการดูในจอมาเป็นการดูข้างจอบ้าง
ครับ คืออะไรครับ
โปรเจคเตอร์ฉายโปรเจคเตอร์เลยคือคนปกติคนดูหนังตะลุงเนี่ยจะนั่งข้างหน้า
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปดูตัวในหนังข้างหลัง
ครับ
นี้เราเอาโปรเจคเตอร์มาใส่เลยถ่ายเอากล้องถ่ายจากข้างหลัง
ถ่ายตัวเรา
ถ่ายตัวเราจากข้างหลัง
ครับ
ถ่ายตัวลูกคู่คือทีมงานนักดนตรีจากข้างหลัง
ครับ
ถ่ายไปดูแล้วก็นั่งเล่นกันอยู่ยังไง
ครับ
เขากำลังทำอะไรกันอยู่บ้างจากข้างหลังสู่ข้างหน้า
อ๋อ
จากหลังเวทีสู่หน้าเวที
โอ้อันนี้น่าสนใจเนอะ
ครับแล้วเอาเพลงสตริงมายั่ววัยรุ่นเขาเรียกเอาเพลงสตริงมาล่อเหยื่อ
อ๋อ อ๋อครับครับ
คือในหนังตะลุงคณะอื่นก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งบ้างแต่คณะนี้มีทั้งลูกทุ่งมีทั้งสตริงมีทั้ง
ครับ ครับ เออ
มุกทันสมัยมุกเก่ามีทั้งคนแก่ดูได้เด็กดูได้วัยรุ่นก็ต้องดูได้ด้วย
ครับ ครับ เออ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าจะถามว่าสำเร็จขนาดไหนนี่มันสำเร็จเกินกว่าที่เรา คือเราไม่เคยคิดเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้คาดหวังอะไร
ว่ามันจะสำเร็จขนาดไหนไม่ได้คาดหวังอะไร
ครับ
แต่วันนี้มาถึงขนาดนี้เราทำเต็มที่
ทำเต็มที่
และพร้อมที่จะให้กับทุกคน
ให้กับทุกคน
อืม
คือสิ่งที่คาดหวังก็คาดหวังว่ามันจะกลับมาบูมอีกทีนึง
อืม
คือไม่ต้องผมดัง
ครับ
แต่ให้หนังตะลุงดัง
อืม
ให้หนังตะลุงเป็นที่รู้จักนี่ผมก็ดีใจมากๆเลยครับ
อืม ความสำเร็จที่ว่ามันสำเร็จได้ยังไงผมเชื่อว่า คนเล่น คนสื่อสารก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือ คนดูอย่างเรา
ครับผม
ทุกๆคนไม่จำเป็นว่าจะเป็นเฉพาะคนใต้
ครับ
ทุกๆคนที่เป็นคนไทยนี่คือศิลปะวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของไทย
เหมือนที่พี่ดูเมื่อกี้แล้ว พี่ดีพี่ยิ้มนี่ผมก็ดีใจแล้ว
ใช่โอ้ผมเห็นแล้วผมคือมันขนลุกตรงที่ว่าเขาแต่งสด
ครับ
<laughs> นี่แหละมันเป็นอะไรที่มันคือบ้านเรามันคือตัวเราเนาะ
ครับ
สุดท้ายแล้วถามนิดนึงภูมิใจขนาดไหนกับการที่เราอายุขนาดนี้แล้วเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมไทยที่มีมานานแสนนานมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมยังไม่รู้เลยนะ
ครับ
และมันจะสามารถอยู่ต่อไปได้อีกนานแสนนานเลย
ภูมิใจครับภูมิใจจริงๆที่ได้เข้ามาทำตรงนี้ภูมิใจที่ว่าได้เกิดตรงนี้แล้วได้ทดแทนคุณณตรงนี้แล้ว
ครับ ครับ
คืออย่างน้อยๆผมก็ได้ทำอะไรอย่างหนึ่งเพื่อภาคใต้แล้ว
ครับ
อยากคือดีใจจริงๆแล้วก็ ไม่รู้จะมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกว่ามันดีใจขนาดไหนมันภาคภูมิใจขนาดไหนที่ได้ทำมาถึงขั้นนี้
อืม อืม เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดเชื่อว่านั่นแหละคือตัวตนของเราและมันจะสร้างคุณค่าให้กับทุกคนที่สนใจมัน
ครับผม
บางทีไม่สนใจได้มาเห็นคุณค่าก็รักมันแล้วมันจะทำให้เกิดคุณค่าต่อไปไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่นะครับโอ้โหวันนี้ได้ข้อคิดดีๆเยอะเลยจากน้องเพียวนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับกับการ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
มาร่วมให้สัมภาษณ์ในรายการปิดทองหลังพระวันนี้นะครับ
ครับผม
และก็ต้องขอขอบพระคุณสถานที่สวยๆนะครับที่ได้รับการเอื้อเฟื้อจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีที่นี่ด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแนะนำเรื่องราวของคนดีมาสู่รายการปิดทองหลังพระของเราได้นะครับ
ครับอย่างนั้น
เพียงแนะนำเรื่องราวหรือประวัตินะครับมาตามที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมค้นหาคนดีและเติมกำลังใจให้กับเขาได้ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับคราวหน้าผมจะนำคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดีคนไหนนั้นต้องคอยติดตามกันให้ได้วันนี้ผมและน้องเพียวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย